สวัสดีครับ นี่คือช่องเล่าหนังสตูดิโอ ช่องสำหรับคนที่รักการดูหนังแต่ไม่ค่อยมีเวลาดูนะครับ เราจะมาสปอยหนังและเล่าหนังกันอย่างเมามันนะครับ เพราะฉะนั้นสำหรับคนที่ต้องการจะดูหนังจริงๆนะครับ ไม่อยากฟังการสปอย ก็ข้ามคลิปนี้ไปก่อนได้ครับ ถ้าพร้อมกันแล้ว let's go วันนี้ผมมีเกมมันๆมาแนะนำนะครับ ก็คือเกมนกเพนกวิน เล่นง่ายได้ชัวร์แตกรัวๆ ฝากถอน 24 ชั่วโมง รวดเร็วทันใจ ใครที่สนใจแอดไลน์ไปที่ @ufadeal ขอย้ำนะครับว่ามีแอดข้างหน้าด้วย ใครที่อยากมีเงินใช้ มีเงินไปเติมเกม แอดไปได้เลยครับที่ @ufadeal รายละเอียดผมจะแปะลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาสปอยหนังแนวสยองขวัญสักเรื่องนะครับ หนังมีชื่อเรื่องว่า Honeymoon เป็นหนังในปี 2015 ของประเทศเม็กซิโก เรื่องราวนี้มันก็เกี่ยวกับผู้ชายคนหนึ่งซึ่งแอบชอบผู้หญิงคนหนึ่งที่อยู่ในละแวกบ้านของเขา แม้ว่าเธอจะแต่งงานแล้วก็ตาม และเขาก็ได้หาวิธีลักพาตัว แล้วก็ทำทุกอย่างที่จะได้ครอบครองตัวของเธอ แล้วเราก็ลองมาดูกันนะครับว่าตอนจบมันจะเป็นยังไง จากหนังเรื่องนี้ครับ Honeymoon หนังเปิดเรื่องมาที่ผู้ชายคนหนึ่งนะครับ เขาอยู่ในบ้านหลังใหญ่โตแต่งตัวดูภูมิฐานมาก และในมือของเขานั้นก็มีถุงขยะอยู่ใบหนึ่ง เขาได้เดินออกมาที่หน้าบ้าน เหมือนกับว่าเขารออะไรบางอย่าง เขาจ้องมองดูนาฬิกา เพื่อรอเวลาผู้หญิงคนที่เขาชอบเนี่ยจะวิ่งออกกำลังกายผ่านหน้าบ้านของเขา เขาพยายามดักรอเธอทุกวัน แล้วก็ทำให้ดูเหมือนว่ามันเป็นความบังเอิญ หรือว่าบางวันเขาก็แกล้งไปเจอเธอที่ร้านขายของ และบางทีก็ยังจ่ายค่าเครื่องดื่มให้กับเธอด้วย แต่ว่าพอเธอรู้เธอก็ขอปฏิเสธ และเขาก็เลยใช้โอกาสนี้เนี่ยแนะนำชื่อตัวเองว่าเขานั้นชื่อฮอเก้ เธอก็เหมือนเสียไม่ได้นะครับ เธอก็เลยได้แนะนำตัวว่าเธอนั้นชื่ออิซาเบล แล้วเธอก็ได้เดินจากไป แต่ว่าฮอเก้นั้นเขาไม่ต้องการเพียงแค่นี้นะครับ แม้จะรู้ว่าเธอนั้นมีสามีอยู่แล้ว เขาก็ยังพยายามจะเรียกร้องความสนใจอยู่ แต่ดูเหมือนว่าอิซาเบลนั้นเธอไม่เคยสนใจเขาเลย และนั่นมันก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นที่ฮอเก้เริ่มวางแผนอะไรสักอย่าง เขาเริ่มซื้อข้าวของ ซื้อพวกยาอันตรายครั้งละเยอะๆ แล้วก็ซื้อพวกสายรัดคอที่แบบช็อตไฟฟ้าได้ ที่มันทำงานร่วมกับรีโมทคอนโทรล รวมถึงเตรียมห้องภายในบ้าน ที่จะนำคนมาจับขังและไม่ให้มันเกิดเสียงดัง และเขาก็ไม่พลาดที่จะแอบซุ่มดูพฤติกรรมของอิซาเบลและสามีอยู่ตลอดเวลา และเวลาก็ผ่านไป มันก็มาถึงเช้าวันหนึ่ง วันนี้ฮอเก้จะลงมือทำตามแผนของเขา เขาได้แกล้งทำเป็นเปลี่ยนล้อยางรถเพื่อเรียกร้องความสนใจจากอิซาเบล และมันก็ได้ผลครับ อิซาเบลแวะมาถามว่าจะให้ช่วยอะไรไหม เขาก็บอกว่าให้ช่วยหยิบของท้ายรถให้หน่อย และในตอนนั้นเองเขาก็ได้โอกาส เขาได้ฉีดยาสลบเข้าไปที่บั้นท้ายของอิซาเบล แล้วก็จับเธอใส่กระโปรงท้ายรถ แล้วขับรถกลับบ้านไป ทุกอย่างมันเกิดขึ้นเร็วมาก ไม่มีใครแถวนั้นสังเกตเห็นว่าเกิดอะไรขึ้น พอกลับมาถึงบ้านฮอเก้ก็ได้เอาเธอมัดไว้กับห้องที่เตรียมเอาไว้พอเธอฟื้นขึ้นมาเธอก็พยายามร้องให้คนช่วยทั้งๆที่เธอยังถูกปิดปากอยู่อิซาเบลก็ได้ขอร้องให้ปล่อยเธอไปแต่ว่ามันก็ไม่สำเร็จเธอจึงหันมาด่าทอเขาแทนและนั่นมันก็เลยทำให้ฮอเก้โมโหเขาจึงเอายานอนหลับมาฉีดใส่เธอให้สลบไปอีกทีหนึ่งและขณะที่อิซาเบลกำลังสลบอยู่นั้นเธอก็ได้ฝันถึงวันที่มีความสุขอยู่กับสามีของเธอแต่ว่าพอเธอสะดุ้งตื่นขึ้นมาเธอก็ต้องตกใจอีกครั้งกับสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วเธอก็ได้ขอร้องฮอเก้ว่าให้ปล่อยเธอไปเถอะเธอสัญญาว่าจะไม่บอกใครเด็ดขาดแต่ว่าฮอเก้ก็ยังไม่สนใจในคำพูดของเธออิซาเบลจึงด่าทอเขาอีกครั้งหนึ่งคราวนี้เขาโกรธมากขึ้นกว่าเดิมถึงขั้นดึงแหวนแต่งงานออกจากนิ้วของเธอแล้วก็เอาไปทิ้งในห้องน้ำแล้วฮอเก้ก็ได้ยิ้มยิ้มแล้วก็พูดว่าตอนนี้เธอเป็นโสดแล้วนะดูโรคจิตนิดๆนะครับ แล้วเช้าวันต่อมาพออิซาเบลตื่นขึ้นเธอก็ได้อยู่ในชุดแต่งงานเรียบร้อยแล้วและฮอเก้ก็ได้เตรียมพิธีแต่งงานไว้ด้วยโดยเขาได้สวมบทเป็นทั้งบาทหลวงแล้วก็ถามตัวเองว่าจะรับอิซาเบลเป็นภรรยาหรือไม่แล้วเขาก็กลับไปเป็นเจ้าบ่าวอีกครั้งหนึ่งเพื่อตอบรับว่าผมยอมรับ แล้วเขาก็ได้บังคับให้อิซาเบลตอบรับเช่นกันแล้วจากนั้นเขาก็ได้เอาสายรัดคอแบบช็อตไฟฟ้ารัดคอของอิซาเบลไว้ตลอดเวลาแม้กระทั่งตอนที่เธอเข้าห้องน้ำถ้าเธอไม่เชื่อฟังเมื่อไหร่เขาก็จะกดรีโมทจากนั้นเธอก็จะโดนช็อตจนสลบไปแล้วในขณะที่ฮอเก้พาอิซาเบลไปอาบน้ำ ขณะที่อยู่ในห้องน้ำนั้นเธอก็ได้ถามเขาว่าคุณเตรียมวางแผนเรื่องราวพวกนี้มานานแค่ไหนแล้วฮอเก้ก็ได้ตอบสั้นๆว่าก็ตั้งแต่คุณกับสามีย้ายมาอยู่แถวนี้นั่นแหละฮอเก้เนี่ยรู้ทุกอย่างเกี่ยวกับครอบครัวของอิซาเบล และนั่นมันก็เลยทำให้อิซาเบลรู้สึกไม่พอใจ เขาเลยได้จับเธอฉีดยาให้สลบไปอีกครั้งหนึ่ง พอฟื้นขึ้นมาอิซาเบลก็พบว่าตัวเองนั้นถูกมัดอยู่ทั้งตัวและที่สำคัญมันก็มีเครื่องมือที่อ้าปากของเธอเอาไว้จากนั้นฮอเก้ก็ได้ฉีดน้ำกรดเข้าไปในปากของเธอเธอร้องด้วยความเจ็บปวดทุรนทุรายหลังจากนั้นฮอเก้ก็ได้ปลอบใจเธอแล้วก็รักษาแผลในปากให้กับเธอ ดูแล้วมันออกแนวโรคจิตมากเลยนะครับเนี่ยแล้วฮอเก้ก็ได้บอกกับอิซาเบลว่าที่ต้องทำแบบนี้เพราะอยากจะสั่งสอนให้เธอไม่ดื้อกับเขานั่นเองและเขาก็รู้สึกกลัวกับสิ่งที่ได้ทำลงไปหลังจากได้ยินอย่างนั้นอิซาเบลก็เริ่มมีความหวังขึ้นมาคิดว่าเขาจะปล่อยตัวเธอไปแต่ที่ไหนได้เขาแค่กลัวจะเสียเธอไปเท่านั้นเองอิซาเบลก็คิดว่าไหนๆก็จะตายอยู่แล้วเธอจึงกัดลิ้นของตัวเองจนเลือดกบปาก พอฮอเก้เห็นแบบนั้นเขาก็ได้เข้าไปตบหน้าของเธอแล้วก็ห้ามไม่ให้ทำแบบนี้อีกแล้วก็เอาผ้ามาซับเลือดที่ปากของเธอด้วยความรักและห่วงใยห่วงใยแบบไหนกันเนี่ย แล้วก็มีอยู่วันหนึ่งฮอเก้ก็ได้มายืนดูอิซาเบลกำลังหลับอยู่แล้วก็ไม่รู้นะครับว่าเขาคิดยังไงเขาเอาปืนมากรอกปากตัวเองกะว่าจะฆ่าตัวตายแต่ว่าเขาก็ได้เปลี่ยนใจจากนั้นเขาก็ได้ถอดเสื้อผ้าของตัวเองออกแล้วก็ได้ลงมือขืนใจอิซาเบลทั้งๆที่เธอหลับอยู่ไม่ได้สติพออิซาเบลตื่นขึ้นมาเธอก็ร้องไห้โวยวายว่าทำไมเขาทำกับเธอแบบนี้ฮอเก้ก็ได้เข้ามาดูเธอด้วยความห่วงใยและเธอเห็นว่ามันได้โอกาสเธอจึงได้เอาหัวโขกที่หน้าของเขาจนดั้งจมูกแตกและทีนี้ ฮอเก้โกรธมาก เขาเอายาสลบมาฉีดใส่เธออีกครั้งหนึ่ง และเขาคิดจะสั่งสอนอิซาเบลไม่ให้ดื้อกับเขาอีกต่อไป แล้วตอนนี้เขาก็เริ่มซาดิสขึ้นเรื่อยๆ ภาพตอนนี้มันอาจจะดูโหดร้ายหน่อยนะครับ เพราะว่าเขาได้ถลกหนังที่นิ้วมือข้างซ้ายของเธอไป4 นิ้ว เธอร้องไห้ด้วยความเจ็บปวด ส่วนทางด้านสามีของอิซาเบล เขามีชื่อว่าพาโบนะครับ พาโบก็กำลังแจกใบปลิว เพื่อตามหาภรรยาของเขา และเขาก็ได้จ้องมาที่บ้านของฮอเก้ แต่เขาหารู้ไม่ว่าตอนนั้นเองฮอเก้ก็ได้แอบซุ่มดูเขาอยู่เหมือนกัน แล้วหลังจากนั้นฮอเก้เนี่ยก็ได้กลับไปหาอิซาเบล เธอก็บอกกับเขาว่าเธอเจ็บไปทั้งตัวแล้ว เธอถูกมัดไว้แบบนี้ เธออยากจะผ่อนคลาย แล้วเธอก็ส่งสายตาอ้อนวอนกับฮอเก้ คล้ายๆกับว่าอยากจะให้ปล่อยเธอไป ฮอเก้ก็ได้ออกจากห้องไปสักพักหนึ่ง แล้วเขาก็กลับมาพร้อมกับยาสูบมวนหนึ่ง เขาให้เธอสูบมัน เพื่อเธอจะได้ผ่อนคลาย แล้วทั้งสองคนก็ได้นั่งคุยกัน อิซาเบลก็ได้ถามถึงครอบครัวของฮอเก้ แต่ดูเหมือนว่าเขาไม่ค่อยอยากจะตอบ แล้วเขาก็พูดถึงพ่อแม่ของเขาว่า พ่อแม่ของเขานั้นโดนฆาตกรรม แล้วเขาก็ได้นั่งหัวเราะแบบสะใจ และเมื่อฮอเก้ได้กลับมาที่ห้องของตัวของเขาเอง เขาก็ได้เปิดข่าวที่พ่อแม่โดนฆาตกรรม แล้วน้ำตาลูกผู้ชายก็ไหลพรากลงมา จากนั้นหนังก็ได้ตัดมาที่อิซาเบลกำลังถูกล่ามโซ่อยู่ พร้อมกับมีสายคล้องคอเหมือนกับของสุนัข ฮอเก้ก็ได้รินไวน์ใส่แก้วเป็นจำนวนมาก แล้วก็เข้ามาในห้อง พร้อมกับปิดประตูลง จะสังเกตว่าเขาจะกดสวิตช์ข้างประตูด้วยทุกครั้ง แล้วเขาก็ได้ชวนอิซาเบลดื่ม ระหว่างที่ดื่มกันอยู่นั้น อิซาเบลก็วางแผนว่าจะทำร้ายเขา แล้วก็จะหนีไป โดยเธอพยายามอ่อยเขา ให้เขาเข้ามาจูบเธอ แล้วเขาก็ตกหลุมพรางนะครับ จากนั้นเธอก็ได้ใช้โซ่รัดคอของเขาจนสลบไป เธอพยายามวิ่งหนีออกจากห้อง ขณะที่เธอกำลังจะเปิดประตูห้องนั้น เธอกลับโดนไฟฟ้าช็อต แล้วเธอก็ได้สลบไปอีกครั้งหนึ่ง พอฮอเก้ฟื้นขึ้นมา เขาก็ได้จับเธอเอาไว้ แล้วเขาก็ได้ทำร้ายร่างกายเธออีก เช้าวันรุ่งขึ้น พลาโบสามีของอิซาเบล เขาก็ได้เข้ามาที่บ้านของฮอเก้ ฮอเก้ก็ทำทีว่าต้อนรับ แต่ว่าเขาก็ได้แอบลงมาหาอิซาเบล เขากะจะใช้มีดกรีดหน้าของเธอ แล้วก็ควักลูกตาของเธอ เธอนั้นกลัวจนตัวสั่น แต่ทว่าเขาก็ไม่ได้ทำอะไร จากนั้นฮอเก้ก็ได้กลับไปหาพาโบอีกครั้งหนึ่ง แล้วพาโบก็ได้ถามเขาว่าได้ข่าวภรรยาของเขาบ้างไหม แต่ดูเหมือนว่าพาโบจะเริ่มสงสัยในตัวฮอเก้แล้วว่าเป็นคนเอาตัวภรรยาของเขาไป ฮอเก้เห็นท่าไม่ดี เขาจึงได้หาจังหวะแล้วก็ฉีดยาไปที่คอของพลาโบ แล้วก็ลากตัวของเขาลงมาที่ห้องเดียวกับอิซาเบล ฮอเก้ได้มัดตัวของพลาโบเอาไว้ แล้วก็ได้ใช้เครื่องมือที่เป็นเหล็กหนีบที่หัวของเขาไว้ทั้งสองข้าง แล้วก็ขันมันจนแน่นขึ้น จากนั้นก็ได้บังคับให้เขาสารภาพว่าเป็นคนที่สั่งให้ฆ่าเมียของตัวเอง แต่ว่าพาโบก็ไม่ได้รับสารภาพอะไรออกไป ฮอเก้ก็เลยได้ไปขันเหล็กให้แน่นขึ้นไปอีก ขันไปเรื่อยๆ แล้วก็ไปพูดกรอกหูอิซาเบลว่าสามีของคุณเป็นคนสั่งให้ฆ่าคุณ เพราะหวังจะเอาเงินประกัน ตัวของคุณมันก็มีค่าแค่นี้แหละ แล้วจากนั้นเขาก็ได้ไปขันเหล็กที่หัวของพลาโบให้มันแน่นเข้าไปอีก จนหัวสมองแตกกระจายไปติดผนังห้อง และพาโบก็ได้เสียชีวิตลง ภาพมันน่าสยดสยองเกินไปนะครับ ยังไงก็ขอเซ็นเซอร์ไว้หน่อย จากนั้นฮอเก้ก็มัดร่างที่ไร้วิญญาณของพลาโบด้วยถุงขยะ แล้วก็เอาไปใส่ถังขนาดใหญ่เอาไว้ พร้อมกับใส่น้ำกรดเพื่อทำลายซากศพ แต่ว่าระหว่างนั้นอิซาเบลรู้สึกคับแค้นใจเป็นอย่างมาก เธอจึงแก้มัดตัวเองจนได้ แล้วก็เอาท่อนเหล็กไปตีที่ท้ายทอยของฮอเก้ แล้วจับเขากดหน้าลงไปในน้ำกรด ด้วยความอัดอั้นตันใจมาอย่างยาวนาน เธอจึงไม่ยั้งมือ จนหน้าของเขาเละแดงฉานไปด้วยเลือด แล้วเวลาก็ได้ผ่านไป อิซาเบลก็ได้กลับไปใช้ชีวิตเหมือนเดิม แล้วเธอก็ได้แวะมาที่ร้านขายของ แต่ที่สังเกตได้เห็นชัดก็คือที่มือข้างซ้ายของเธอนั้น เธอได้ปกปิดรอยแผลไว้ตลอดเวลา พอมีเพื่อนบ้านมาทักทายว่าไม่ได้เจอกันนานเลยนะเนี่ย เธอก็บอกว่าช่วงนี้มีธุระยุ่งๆนิดหน่อย แต่ตอนนี้ธุระนั้นได้เสร็จลงแล้ว คงได้เจอกันบ่อยขึ้น แล้วหนังก็ได้ตัดมาที่บ้านของฮอเก้ อิซาเบลก็เดินอยู่ในบ้านหลังนั้น สุดท้าย เธอก็ไม่ลืมที่จะแก้แค้น เธอได้ขังฮอเก้เอาไว้ แล้วก็ได้ทรมานเขาให้มันสาสมกับที่เขาเคยทำกับเธอ อย่างไร้ความปราณี แล้วหนังก็ได้จบลงครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ ถ้าชอบคลิปในลักษณะแบบนี้ก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางทีมงาน หรืออยากจะให้เล่าหนังเรื่องอะไรนะครับ ก็เขียนทิ้งคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้นะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ